สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ IDL Make It Up สร้างคุณให้ปังกว่าเดิม คุณผู้ชมค่ะกับ อี พี นี้ซาร่าเนี่ยพาคุณผู้ชมมาอยู่ใน อี พี ของคุณหมอแนนนั่นเองนะ เป็นคุณหมอที่มีความน่ารักสดใสนะคะตัวเล็กนะ ก็มีลูกๆน้อยนิดนึงทีมของคุณหมอแนนนะคะมีสมาชิกจำนวนทั้งหมด สาม ท่านนะคะประกอบด้วยเคสของการทำเติมไขมันนะคะหน้าเด็กหรือว่า Fat Transfer บวก Nano Fat นั่นเอง แล้วก็มีในเรื่องของการตัดเหนียงนะคะคุณผู้ชมขาเพิ่มความชัดของกรอบหน้านะอีกอย่างหนึ่งเสริมคางคุณผู้ชมนะเพิ่มความเรียกว่าเหมาะสมของสัดส่วนใบหน้า คุณหมอแนนรังสรรค์ทั้งหมด สาม เคสได้เลิศได้ปังแค่ไหนนะคะเดี๋ยวเราไปฟังจากคุณหมอแนนกันไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็รู้สึกยินดีนะคะที่ช่วยแบบทำให้คนไข้แบบอ่ารู้สึกดีกับใบหน้าตัวเองที่ได้เปลี่ยนไป รู้สึกอ่ามั่นใจมากขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับคุณข้าวโอ๊ตนะคะอ่าก่อนทำเนี่ยก็คือมีปัญหาเรื่องของคางคางสั้นแล้วก็อ่ามีเรื่องของช่วงโหนกแก้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างกว้างแล้วก็เยอะกว่าส่วนอื่นมันก็เลยทำให้ใบหน้าเนี่ยออกไปทางแนวกว้างมากเกินไป แล้วก็คนไข้เนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของกรามสองข้างไม่เท่ากัน แล้วก็มีแผลเป็นที่กรามฝั่งซ้ายด้วยค่ะทำให้เนื้อมันยุบลงด้วยแล้วก็เป็นสีเข้มด้วย อันนี้เนี่ยพอเราได้ทำการแก้ไขเสริมคางไป แล้วหมอก็เข้าไปเติมไขมันตรงส่วนผิวหนังที่มันยุบลงจากแผลเป็นนะคะ แล้วก็พอเสริมคางเนี่ยมันก็ทำให้หน้ายาวขึ้น แล้วก็แผลเป็นเนี่ยซ่อนเข้าไปในมุมมุมที่มันพ้นหน้าเวลาเข้ากล้องอะค่ะ มันก็เลยทำให้คนไข้เนี่ยรู้จักรู้สึกมั่นใจมากขึ้นค่ะ
สวัสดีครับ ก็เข้าโอ๊ตนะครับพนินพัฒน์พัฒนามงคลเนตรครับ อายุ ยี่สิบเจ็ด ทีมคุณหมอแนนครับ หมายเลข เอฟ ศูนย์แปดสอง ครับ ก่อนหน้านี้จะเป็นคนที่มีปัญหาด้านคางสั้นนะครับผม คือจริงๆเราเป็นคนที่มีโครงหน้าด้านข้างมันจะกว้างนิดนึง มันจะใหญ่ ทีนี้คุณหมอก็เลยเล็งเห็นว่าลองปรับคางดูอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าเรามีลักษณะคางที่ถอย ก็เลยแบบทำให้ยื่นยื่นออกมาข้างหน้านิดนึงครับเพื่อที่ทำให้หน้าแบบว่าสมสมดุลมากขึ้น ก่อนหน้านี้ผมเป็นคนที่เหมือนเดินสายแบบ cast งานอะไรเงี้ยครับ ก็จะมีแบบไปออดิชั่นร้องเพลงบ้าง มี cast เอ่อซีรีส์หรือแบบโฆษณาอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยได้เพราะว่าด้วยรูปลักษณ์หน้าตาที่เราแบบไม่ค่อยตรง type เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเข้าใจได้ ก็เลยคิดว่าโอเคนี่แหละมันเป็นปมที่ทำให้ความฝันเราต้องหยุดลง เพราะว่าจากที่เราเดินทางเออเดินตามความฝันมาเรื่อยๆ ตั้งแต่เด็กก็คือ มันไม่ค่อยสำเร็จเลยอะไรเงี้ยครับพอมันไม่สำเร็จเราก็เลยโอเคมันไม่ได้แล้วก็คือยอมแพ้ยอมแพ้ไป แต่พอเราได้ก้าวเข้ามาจุดเอ่อที่ Make It Up นะครับผมก็รู้สึกว่ามีความมั่นใจมากขึ้น คนรอบข้างก็ชมว่าโอเคแบบมันไม่ได้แบบเหนือธรรมชาติอะ คือมันไม่ได้ดูปลอมอะไรเงี้ยครับมันดูแบบพอดีกับหน้าแล้วก็ดูสมส่วนมากขึ้นทำให้ดูดีมากขึ้นครับ ตัวเราเองก็เวลาส่องกระจกก็มีความรู้สึกว่าอ่าหน้ามันดูสมส่วนจริงๆ เวลาถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็คือมั่นใจมากขึ้นครับ อย่าบอกว่าทำถูกต้องแล้ว ถ้าบอกตัวเองได้บอกก็คือทำถูกต้องแล้ว เพราะว่าด้วยอย่างที่บอกเราเป็นคนไม่กล้าเนาะเพราะเพราะเราแบบมีแต่ความคิดไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเอ้ยยังไงก็ไม่ได้หรอกยิ่งวันที่ก้าวเข้ามาคนเยอะมากๆแบบคนเยอะ ยิ่งทำให้เรารู้สึกเฮ้ยจะท้อดีไหมวะอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วก้าวเข้ามาปุ๊บแล้ววันเนี้ยเรามายืนตรงเนี้ยเรารู้สึกว่าโอเคขอบคุณวันนั้นมากๆที่แบบพาตัวเองมาตรงนี้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ส่วนเคสนี้นะคะก็เป็นคุณต่ายนะคะ คุณต่ายเนี่ยก็คือมีปัญหาเรื่องของใบหน้าตรงช่วงมีเหนียงนะคะทำให้แบบ ใบหน้าดูใหญ่กว่าที่ควรจะเป็นนะคะ แล้วก็มีคางสองชั้น แล้วก็ช่วงคอเนี่ยก็คือคอมีลักษณะเป็นชั้นๆ เป็นปล้องๆ เคสนี้ก็คือหมอก็ได้ทำการแบบตัดเหนียงให้ด้วยเทคนิค โฟร์ ดี Neck Lift นะคะ แล้วก็ลงไปทำที่คอด้วย เป็นการแบบดูดไขมันและล็อกไขมัน ทำให้ปล้องคอลดลงค่ะ อันนี้หลังจากทำคนไข้ก็รู้สึกว่าใบหน้าเนี่ยค่อนข้างเล็กลง มีคนทักเยอะเลย แล้วก็คอเหมือนดูผอมลงอะไรเงี้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อต่ายนะคะ อ่ารหัส วี ศูนย์หกเจ็ด ค่ะ ทีมคุณหมอแนนค่ะ เวลาเราก้มหน้าอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะไม่เห็น อ่า ก้มหน้าก็จะไม่เห็น แล้วก็ เอ่อ เวลานอนนะคะ คือเราตอนแรกอะ ถ้าเรามีกรอบหน้าที่แบบเยอะ เหนียงเยอะอย่างเงี้ยค่ะ เวลานอนอะมันจะนอนกรน ตื่นมาก็จะเจ็บคอตลอด แล้วก็ดูดไขมันออกหมดเลย แล้วก็ตัดเหนียงเนี่ย ภาวะนอนกรนนี้ไม่มี หลับสนิทขึ้น คือถ้าเกิดเรา เราแบบช่วงแรกๆเลย เราเหมือนมันอ้วนนะคะ แล้วก็เหนียงใหญ่ขึ้น เวลาเรานอนอย่างเงี้ยค่ะ ภาวะหยุดหายใจขณะหลับอ่ะ อ่า แล้วนอนไม่หลับ หลับไม่ค่อยสนิท หลังจากตัดเหนียงเสร็จปุ๊บค่ะ หลับสนิท นอนกรนคือหายไปเลย เพื่อนทักขึ้นบอกว่าแบบในส่วนของที่เป็นรูปคางค่ะ จะเห็นได้ชัดเจน อ่า ตอนแรกคือเหนียงแบบเต็มไปหมดเลย มันจะไม่เห็น <laughs> ไม่เห็นคาง อันดับแรกเลยเห็นกรอบหน้าแล้วก็คางชัดขึ้น ใช่ค่ะ ขนาดทำมานานแล้ว ก็กินเยอะเหมือนเดิม <laughs> แต่ก็ยัง ก็กินเยอะเหมือนเดิมแต่ก็ยังเห็นชัดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ารูปคางนี่แบบเห็นได้ชัดเจน คุณหมอแนนน่ารักมากเลยค่ะ แบบให้คำปรึกษาดีมาก แล้วก็แบบอยากทำให้เราสวยเลยค่ะ ก็คือหมายความว่าคือไม่ทำแค่นิดเดียวนะ อันนี้คือเป็นเคสแบบว่า คือเราเข้ามาเหมือนแบบฟรีทุกอย่างอ่าจะคุณหมอจะตัดแค่นี้ก็ได้แต่คุณหมอแบบทำให้หมดเลยทำให้สวยครบเลยอะค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับคุณการ์ตูนนะคะ คุณการ์ตูนเนี่ยก็คือมาทำการ ก็ปรึกษาเรื่องเติมไขมันทั่วหน้านะคะ คือคุณการ์ตูนเนี่ยหน้าค่อนข้างตอบมากนะคะ อ่า ตอบแบบเกือบทุกส่วนนะคะ ก็แล้วก็ผิวเนี่ยค่อนข้างแบบขรุขระ เขาเหมือนกับว่ามีสิวบ่อยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีฝ้าที่ใบหน้าด้วย หลังจากทำเนี่ย คราวนี้หมอก็ทำแบบเติมไขมันทั่วหน้า แล้วก็ทำ nano fat ให้ หลังจากทำคนไข้ก็หน้าดูอิ่มฟูมากขึ้น แล้วก็ผิวเนี่ยก็ อ่า ผิวที่ขรุขระไม่เรียบจากแบบหลุมสิวหลุมอะไรต่างๆก็คือดีขึ้น แล้วฝ้าเนี่ยก็ลดลงด้วยค่ะ ผิวก็ดูมันวาวขึ้นค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วลัยพรรักมณีนะคะ รหัส ที ศูนย์เจ็ดเจ็ด ค่ะ อุ้ยหน้าแก่มาก โทรมมาก ใต้ตา ใต้ตาลึกมาก แล้วก็ร่องแก้ม หน้าตอบคือทั้งหน้า โทรมมากเลยค่ะ สี่สิบห้า เต็มค่ะ แก่ค่ะ แก่ค่ะ แก่กว่านี้เยอะเลยค่ะ ก็หน้าดูเฉียวขึ้น เต็มขึ้น แล้วก็ถ่ายรูปสวยขึ้น เวลาไปถ่ายกับน้องๆเงี้ยค่ะ การใช้มุมกล้องเงี้ยมันไม่ต้องไม่ต้องใช้เยอะ ถ่ายก็สวยแล้ว แฟนก็บอกอุ้ยทำไมหน้าโอเคขึ้นดูเต็มขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ สวยขึ้นไม่เรียกว่าอีแก่แล้วอ่าใช่ค่ะ happy ดีใจ เพราะว่าน้องๆในที่ทำงานก็บอกอุ๊ยพี่แบบอุ๊ยหน้าเปลี่ยนขึ้นอะไรเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยโหงวเฮ้งดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนั้นที่มาออดิชั่นคือตื่นเต้นมาก ใช่ แล้วก็ไม่คิดว่าโรงพยาบาลจะเลือกเราอะไรอย่างเงี้ย ได้รับโทรศัพท์อุ๊ยดีใจจังเลยได้มาออดิชั่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนเยอะมากไม่คิดว่าจะได้เลยด้วยซ้ำใช่ค่ะ เพราะว่ากว่าจะถึงคิวเรากว่าหมอเขาจะเรียกสัมภาษณ์แบบเขามาตั้งสัมภาษณ์ทีละคนอย่างเงี้ยว่าทำไมถึงอยากมาเติมไขมันหน้าเด็กหรือว่าแต่ละคนมีปัญหาอะไรทำไมถึงอยากทำอะไรเงี้ยไม่คิดว่าจะได้ด้วยซ้ำ
นี่คุณผู้ชมจึ้งกันไหมล่ะเห็นไหมล่ะทั้งสามท่านต้องบอกว่าฝีมือของคุณหมอแนนไม่ธรรมดาเลยทีเดียวล่ะคุณผู้ชมคะและสุดท้ายนี้เนรมิตความสวยแล้วนะทาง IDL Make It Up สร้างคุณให้ปังกว่าเดิมของเรานะก็มีรางวัลพิเศษด้วยทั้งสามท่านนี้ต้องบอกว่าเหมือนนางงามเลยเนาะใครจะมงคุณผู้ชมมาดูกันว่ารางวัล special นะคะที่รายการของเราจะมอบให้มีเพียงหนึ่งเดียว ทาดา